สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีอีเวนต์แทรกเข้ามานะครับก็เป็นอีเวนต์จี้นะครับก็หลายๆคนก็น่าจะเข้าดูอัปเดตแล้วนะครับนะแต่ว่าผมอะยังไม่ได้เข้าเกมนะครับเพื่อนๆเพิ่งเพิ่งเลิกงานนะครับก็เพิ่งมีเวลาว่างนะก็เลยรีบมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่า จี้ที่มาในอีเวนต์แทรกเนี่ยนะครับมีจี้ไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็แต่ละจี้เนี่ย จะนำเอาไปเล่นกับตัวละครตัวไหนบ้างแล้วก็น่าทำไหมนะครับหรือว่าควรข้ามดีนะครับอ่ะก็ อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่เนาะก็เดี๋ยวมาลองพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตนะครับพาไปดูร้านค้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ร้านค้าแรกนะครับที่ผมจะพาไปดูก็คือร้านค้า flash sale นะครับอ่ะอันนี้ลดราคาฉับพลัน อ่าลดราคาฉับพลันนะครับก็ในนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ หนึ่งพัน เพชรหรือ สามพัน เพชรนะครับคูณหนึ่ง ลูกบาศก์ สองพัน ถึง ห้าพัน เพชร แล้วก็แพลทินัมตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตคูณสามนะครับแล้วก็ลูกบาศก์แบบเลือกแสงแห่งเกียรติยศ อ่าสี่เก้าเก้าก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ ร้อย เจ็ดสิบเก้า ไหม ประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะเพื่อนๆคือมันการันตีเพชรอยู่ที่ ห้าพัน ไม่ใช่ ห้าพัน สามพัน เพชรนะครับ แล้วก็ได้จิ้งลางด้วยนะครับแล้วก็ได้ เอ่อ ออฟด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบแปดนาทีด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมรีบทำคลิปดีกว่านะครับเดี๋ยวมันซื้อตรงนี้ไม่ทันเนาะ อ่ะร้านค้าลึกลับนะครับอ่ะมาดูกันนะอันนี้ อัปเดตเข้ามาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆร้านแรกนะครับ bundle นะครับสนับสนุนวัตถุอีเวนต์นะครับวัตถุดิบอีเวนต์นะก็เป็นการันตี A บวกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็น สุ่มหาวัตถุดิบนะครับ A ถึง A บวกแล้วก็เป็นตั๋วสุ่มซุปเปอร์พรีเมียมนะครับอ่ะรอบนี้ก็จะมาแต่เฉพาะ พรีเมียมนะครับเพื่อนๆก็คือไม่มีแบบกล่องธรรมดาแล้วนะเออ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นจี้ข้างล่างซิกเน จี้ ซิกเนจี้เว้ยเออซิกเนจี้นะครับเป็นจี้ใหม่นะ ก็ ลองลองหาดูนะครับก็น่าจะเป็นจี้ที่ หลายๆคนน่าจะตามหาอยู่นะครับพวกหมวกหรือว่า เอ่อเกาะลอยฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็ลองสุ่มๆดูเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแสงเหี่ยเกียรติยศแบบเลือกก็คือออฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆอืม ส่วนตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับก็เป็นแสงแห่งเกียรติยศเหมือนกันนะครับก็คือเป็นป้องกันการ เรียกแล้วก็ มีการ victory นะครับคูณสองเลยเหรอ ได้อย่างละสองเหรอเพื่อนๆว้าว ก็ก็ดีนะเออหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าได้อย่างละสองเลยแต่ทีเนี้ยต้องไปดูว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะเยอะไหมนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น กล่องสุ่มนะครับก็ เป็นกล่องในอีเวนต์นั่นแหละนะครับก็ลองมาสุ่มดูเนาะ อ้าวเน็ตผมเป็นไรเนี่ย คือตอนเนี้ยอัปเดต iOS สิบแปด เมื่อคืนเพื่อน มีแต่ปัญหาไม่รู้เครื่องเป็นอะไรนะเพื่อนนะ คือแบบกระตุกบ้างเน็ตช้าบ้างหน้าจอแบบดับเองบ้างแล้วก็ อะไรก็แล้วแต่นะครับคือตั้งแต่อัปเดตมาก็ก็มีปัญหาเยอะอยู่นะนะครับอันนี้ผมใช้ ไอ สิบสาม นะครับเพื่อนนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะว่าผมรู้สึกอัพมาแล้วอ่ะเกมก็กระตุกนะครับ แล้วก็เน็ตก็ค่อนข้างที่ที่จะไม่ดีนะครับไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะอืมต้องต้องน่าจะรอแบบสิบ สิบแปดจุดหนึ่งจุดสองอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ไม่น่ารีบอัพเลยนะครับแต่ถ้าไม่อัพผมก็อัพ เอ่อ Apple Watch ไม่ได้นะครับนะเออแล้วก็แบบเห็นมันมีโหมดเกมด้วย <laughs> เออก็เลยแบบรีบอัพนะครับเอามาเล่นเกมเนาะ อ่ะโอเคนอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจี้ที่มามีจี้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้า อ่าสมุดดีกว่านะครับนะเรามาดูว่าจี้ใหม่มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะจี้ใหม่นะครับก็จะมาทั้งหมด สองจี้นะครับอ่ะสองจี้เนาะ ก็คืออุปกรณ์เขียนแบบนักดาบลูกเจี๊ยบนะครับอ่ะอันนี้ความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนก็คือเป็นแป้นนะเพื่อนนะไม่แสดงผลเติบโตสิบห้านะครับแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีขังคุกนะครับก็คือมีการวิกนั่นเองแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณคูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับก็เป็นแปนเมืองคูณที่เพิ่มกันวิกเข้ามานั่นเองนะครับก็ เอาง่ายๆเลยนะครับตัวละครที่ไม่มีแปนอะนะครับต้องอาศัยแปนเล่นได้เกือบทุกตัวเลยนะครับแต่ต้องดูดีๆว่า ออฟอ่ากันวิกเนี่ยนะครับมันจะไป ทับกับจี้ชิ้นไหนหรือเปล่านะครับบางคนมีรองเท้าติดปีกโคบางคนมี อะไรอะรองเท้ายูนิคอร์นหรือว่ามีบัตรเชิญกันวิกอะไรอย่างนี้นะก็ดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้นะครับมันก็ต้องแบบว่า ใส่ไปอ่ะจะได้ไม่ต้องทับเขาเรียกว่าอะไรนะจะไม่จะได้ไม่ต้องเปลืองช่องจี้นะครับถ้าใส่ไปจนทับแล้วอ่ะมันไม่คุ้มในการเล่นแต่ละแต่ละเกมเนาะ อืม ส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับ อ่ะ อุปกรณ์เขียนแบบนักดับ ฮะ นักดับตามใจชอบนักดาบเหรอ นักดาบแหละเนาะอันแรกก็นักดาบนะครับอันนี้ทำไมมันเป็นนักดับอ่ะ ดับอะไรดับเพลิงงี้ปะ แต่มันไม่มีเครื่องดับเพลิงอ่ะ <laughs> ดับตามใจชอบนะครับมึงไปดับไหนก่อนเออ โอเคนะครับก็น่าจะเป็นนักดาบแหละ จี เอ็ม เขาคงแบบแปลผิดนะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็อาจจะพิมพ์ผิดอะไรอย่างงี้เนาะอืมมีปัญหามากนะครับอัปเดตทุกรอบก็มีปัญหาทุกรอบเลยเนาะเกมดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลนเหมือนกันเพื่อนนะครับ แตกต่างกันที่ ตัวนี้นะครับจะมียิงระเบิดนะครับ ตามใจชอบเนาะ แล้วก็มีล็อกค่าผ่านทางเมืองคูนนะครับ ก็คือเป็นแปลนที่เพิ่มยิงระเบิด แล้วก็แปลนที่เพิ่มกันวิกนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆเลยบางคนบอกว่าเป็นจี้ support โดยอน ผมมองแล้วนะครับ แล้วก็ผมตั้งแต่ผม ลองเล่นนะครับ ตั้งแต่โดยอนเข้านะ ก็ตั้งแต่อัปเดตวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมวันศุกร์หรือวันพฤหัส เออ นั่นแหละนะครับ ที่โดยอนเข้ามาเนี่ย แล้วผมก็เล่นโดยอนตลอดเลยเพื่อนๆ คือพยายามฝึกเล่น แล้วก็พยายามค้นหาวิธีเล่น แล้วก็เทคนิคการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาเล่นแล้วอ่ะรู้สึกว่าโดยอนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้แปนเพื่อนๆ ทำไมถึงไม่ต้องใช้แปนหนึ่ง เขามี เอ่อ เขามีสไลด์เกล็ดหิมะนะครับ อันนี้คือสามารถสร้าง landmark ได้ สอง เขามีเคลื่อนย้าย เอ่อ เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ใครที่เติมคอร์สเนาะก็จะมีเคลื่อนย้ายเริ่ม turn อันนี้ก็สร้าง landmark ได้ และอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ คือตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถใส่เป็นจี้ที่มัน มีก๊อปปี้เมืองได้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะช่วยในการสร้าง landmark ให้กับโดยอนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะ ก็นี่แหละนะครับ ผมก็เลยมองว่าโดยอนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับแปนเท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ต้องใส่ให้มันเปลืองจี้ช่องจี้นะครับนะ เออ เราไปใส่ จี้อื่นดีกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ใครที่แบบทำโดยอนหรือว่า คิดจะทำเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะทำไปเล่นกับตัวอย่างเดดอย่าง ตัวละครไหนนะที่มันไม่มีแปลนในตัวเพื่อนๆ ก็สามารถทำได้เนาะ อืม แต่ส่วนใหญ่ตัวละครทุกวันเนี้ยแทบจะไม่ต้องแบบอาศัยแปลนแล้วนะครับ อย่างตัว meta ใหม่ๆเขาก็มีแปลนในตัวเนาะ อืม เขาก็มีแปลนในตัวมาให้แล้วนะครับ นอกจากว่าตัวที่เนี่ยที่มันจะต้องจำเป็นที่ต้องใช้แปลนจริงๆเนี่ยนะครับถึงจะคุ้ม อย่างเดดเนี่ยต้องใช้แปลนนะครับ ไม่มีแปลนก็คือเล่นยากเลยนะ เออ แต่เดดเขาก็มีแปลนประจำตัวเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เอ่อ อุปกรณ์เขียนแบบ ราชาที่ถูกในประเทศเนาะ อันนั้นก็คืออุปกรณ์ เออ อันนั้นก็คือเป็นจี้ประจำของเดดเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือจี้ชิ้นนี้นะ อืม ส่วนใครที่มีจี้ชิ้นอยู่แล้วผมว่าไม่จำเป็นอะนะครับ หรือไม่ก็ใครที่มีเป็นแปลนเก่าๆเนาะ แปลนยานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็หาออฟกันวิกมาใส่เงี้ยครับ ก็ เทียบเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ ก็พอเล่นได้ ไม่จำเป็นต้องเสียเพชรเพิ่มในการสุ่มนะ อืม ผมมองว่าอีเวนต์เนี้ยนะครับ เราไปมองหาจี้เลหลังจี้อื่นยังจะดีกว่านะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจี้ที่มา จี้ที่มารอบนี้นะครับ มีเลหลังอะไรบ้างเนาะ อ่ะ อันแรกนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เขียนแบบ หมึกอวกาศนะครับ อ่ะ เห็นหลายๆคนนะครับ สนใจจี้ชิ้นนี้นะ ก็คือมีสร้างแลนเนาะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง สอง เท่า และจากนั้นก็ ล็อกค่าผ่านทางด้วยนะครับ อันนี้เหมือนเขาจะเน้นเอาไปตีบอสกันนะครับ หลายๆคนเห็นเน้นเอาไปใส่ใน ในเซตตีบอสนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นจี้ที่ทำให้เมืองโคตรแพงอ่ะเพื่อนๆนะครับ อืม ส่วนคนที่แบบว่าจะทำไปเล่นกับตัวธรรมดา อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เออ เนาะ อ่ะสำหรับคนที่ มีโคนะครับ แต่ไม่มีจี้ลิงนะ จี้ชิ้นนี้ก็เหมาะนะครับ แล้วใครที่แบบว่าไม่มี โลซูเปอร์นะครับ ก็เอาไปเล่น ได้นะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนนะ เป็นจี้ที่มีโล่ซูเปอร์แล้วก็มีเนเทศนะครับ อืม ดีนะจี้ชิ้นนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับแฮมสเตอร์ก๊อปปี้ความสุขนะ อืม ผมมองว่าใครที่แบบ อยากได้จี้ที่มันมีป้องกัน debuff นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจี้ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ อ่ะ ความสามารถเขาก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกพื้นที่ของฉัน แล้วก็ จะเพิ่มค่าผ่านทางนะครับ อ่ะ อันนี้ดีนะ อ่ะ อันนี้ดีแต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มก็จะมีก๊อปปี้เมืองนะครับ ผมว่าเอาตัวนี้เอาไปเล่นกับโดยอนก็ได้นะ แล้วก็โดยอนเขาจะต้องอาศัยกัน debuff ด้วยนะครับเพื่อนๆ อืม เอาไปเล่นได้นะตัวนี้ผมมองว่าดีเลยอะ ป้องกัน debuff หกสิบห้า เลยนะ อ่ะ แล้วก็ถุงมือเบสบอลกุหลาบต้องสาบนะครับ ตัวเนี้ยข้อเสียของมันก็คือมันสาบ เอ่อ มัน มันดูดในแถวเนาะ คือมันจะอารมณ์เหมือนกับแกนแม่เหล็กกุหลาบต้องสาบอะนะครับ มันดูดในแถวแล้วก็ติด debuff เนาะ อืม ก็ ก็ดีแหละเพื่อนๆ แต่ถ้ามันเป็นดูดสีช่องหน้าหลังก็จะดีกว่านี้นะครับ อ่า ตัวนี้มีทำลายเต่าด้วยนะ อืม แล้วก็ เอ่อ ปืนหมัดหุ่นไลกานี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วอะเพื่อนๆนะครับ อืม หุ่นไลกาไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ เนาะ ตั้งแต่มันมีแบบป้องกันหุ่นไลกามานะครับ แล้วก็มีจี้ป้องกัน debuff มาเยอะแยะมากมายนะครับ คนก็ต้องใส่กัน debuff อยู่แล้วทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าอีกุหลาบต้องสาบเนี่ยเยอะมากนะ เพราะฉะนั้น เซตไหนที่ใครไม่ใส่ debuff ไปเนี่ยถือว่าผิดมากนะครับทุกวันนี้ โดยอนผมเองต้องหาใส่นะ เพื่อนๆ คือเขามีแค่ป้องกันการขโมย marble แล้วก็ป้องกันอัญเชิญนะครับ ไม่มีป้องกันการขโมยดี อ่า ไม่มีป้องกัน debuff เหมือน เหมือนมันวอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับจะต้องหา จี้ที่มันมีป้องกัน debuff ผมก็ใช้เป็นบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบนะครับ เนาะ จริงๆอ่ะผมอยากทำเป็นซูเปอร์มากเลยนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์มันยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าได้เป็นซูเปอร์จะดีมากนะครับ แล้วผมก็ ว่าจะหาออฟกันวิกนะครับ มาใส่ให้เซตของ เอ่อโดนก๊อปปี้ Dimension เพชรนะครับ อ่ะ อันนั้นก็ ก็เหมาะกับ กับโดยอนเหมือนกันนะครับ เราจะใส่แทนตัวนี้แล้วเราก็ไปใส่บัตร บัตรเชิญอื่นนั้นเพื่อนนะ อืม ดีเหมือนกันนะครับ ต้องใส่บัตรเชิญนั้นเพื่อนนะ ตัวโดยอนเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใส่บัตรเชิญก็คือแบบแทบจะไม่มีตัวไหนที่สามารถโจมตีศัตรูได้เลยนะครับ เชิญแล้วก็ต้องเป็นออฟดูดเนี่ยนะครับ จะคอมโบกันมากนะ อืม อ่ะวิธีการตามหากันบ้างนะครับ วิธีการตามหาจี้นะอ่ะก็ง่ายๆเลยนะครับ ตามหา A บวก เอ้ย ตามหา A นะครับ แล้วก็ A สองชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก A บวกเนาะ แล้วก็สะสม A บวกห้าชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก S นะครับ แล้วก็จี้ใหม่ที่มานะครับ ใช้ทั้งหมด ห้า S ถือว่าเยอะมากนะเพื่อนนะ ส่วนจี้เก่านะครับ ที่กลับมาเลยหลัง ก็จะใช้ ห้า เหมือนกัน อ่ะใช้ ห้า นะครับ ใช้อย่างละ ห้า เลยเนาะ ก็ รอบนี้นะครับ มีแบบพรีเมียมอย่างเดียวนะครับ ก็คือสุ่มร้อยเพชรอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็พิจารณาดีๆนะครับ ว่าใครจะทำหรือไม่ทำนะครับ อีเวนต์ก็รอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ อ่ะโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่น ล็อกอินบ้างนะครับ แล้วก็เก็บ สะสมวัตถุดิบที่เขาให้มาในอีเวนต์นะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกของรางวัลต่างๆเนาะ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพื่อนๆนะครับ มันเป็นเหมือนอีเวนต์แทรกเข้ามานะครับ ส่วนอีเวนต์การ์ดก็ยังอยู่นะ อย่างตัวโดยอนเนี่ยนะครับ ใครที่ยังไม่ปิดก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่โคตรยาวเลยนะเพื่อนนะ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาผมว่าตัวละครประจำแผ่นเนี่ย เป็นตัวแรกหรือเปล่านะที่แบบ ระยะเวลาอีเวนต์นานมากนะครับ ก็คือเป็น ตั้งแต่วันพฤหัสใช่ไหมหรือว่าวันศุกร์นี่แหละนะครับ จนจะถึงวันศุกร์อีกรอบหนึ่งเลยอะนะครับ ก็ถือว่า นานพอสมควรนะเก้าวันเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่ปิดก็ น่าจะมีความหวังอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าผมไม่รีบอะผมว่าผมก็น่าจะใช้เพชรปิดได้นะครับอืมแต่ผมรีบไง เออ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคำแนะนำเนาะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของเบิร์ดคุงเองนะครับเพื่อนผมก็แนะนำว่าอีเวนต์เนี้ยนะครับใครที่แบบมีแปลนดีๆอยู่แล้วนะครับ อย่างแปลนอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็ ข้ามได้เลยนะครับ รอ Dark อาจจะแบบมีตัวดีๆที่เหมาะสมกับจี้พวกนี้นะครับ ก็รอเวอร์ชัน Dark ก็ได้นะครับณปัจจุบันใครที่แบบมีแปลนเก่าๆหรือว่ามีแปลนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับนะก็น่าจะเอามาทดแทนกันได้นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ส่วน เมืองแพงนะครับ เราก็ไปหาซื้อออฟใส่เอานะครับ กันวิกอะไรอย่างเงี้ยเขามีออฟมาหมดแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจี้เลหลังเนี่ย ใครที่ชอบ สายแบบว่าเอาไว้ป้องกันนะครับ เราก็เลือกเป็นป้องกัน debuff นะครับ ถ้าเป็นสายโจมตีหน่อยนะครับ เราก็ใส่เป็น ตัวที่มันมีสาบหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมของตัวละครนะครับ ดูดีๆว่าตัวละครตัวที่เพื่อนๆเล่นนะครับ มีความสามารถอะไร ถ้ามันมีแปลนในตัวแล้วนะครับ แปลนก็ข้ามได้เลยนะครับ เราก็ไปมองหาจี้ชิ้นอื่นนะครับ รอบนี้มันไม่มีบัตรเชิญมา เนาะตัวละครที่ต้องใช้บัตรเชิญเนี่ย ไม่มีมาในอีเวนต์นี้นะครับ ใครที่กำลังตามหาบัตรเชิญอยู่ ก็รอเป็นอีเวนต์หน้าดีกว่านะครับ ผมแนะนำว่าข้ามเนาะ เออส่วนใครที่แบบว่าอยากได้แปลนจริงๆล่ะ ก็แนะนำเป็น ก็แปลนใหม่ที่มาเนี่ยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเนาะ ถ้าเป็นแปลนที่ดีหน่อยก็จะเป็นแปลน กันวิกนะครับ ส่วนเป็นปลาหมึกเนี่ยนะครับเขาเอาไปเล่นตีบอสกันเนาะใครที่สายตีบอสก็จัดได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆสำหรับอีเวนต์นี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะมันเป็นอีเวนต์แทรกนะครับก็ น่าจะ แนะนำ ตาม ความคิดเห็นส่วนตัวนั่นแหละนะครับใครที่คิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆ <coughs> ก็ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดนะเพื่อนนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยละกันนะครับจะได้ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ก็รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ